ที่ดินหัวหินไร่ละสองล้านหกแสนบาทนะครับ ถนนเส้นนี้จะเป็นเส้นที่จะไป สวนน้ำแบล็กเมลเทนนะครับ ก็ไปฝั่งนี้ฝั่งนี้จะไป เข้าหัวหินนะครับ ไปฝั่งนี้ก็จะไปสวนน้ำแบล็กเมลเทน เข้าไปอีกลึกอยู่นะครับไปสวนน้ำแบล็กเมลเทนถ้าใครรู้พิกัดของสวนน้ำก็ ที่ดินเราจะออกมาจาก จากตัวเมืองไม่มากครับเพราะว่าจากจุดของที่ดินนะครับ อ่า ถ้าวัดไปถึงตลาดตลาดไดโนเสาร์นะครับ ก็ตรงไปเส้นนี้ครับถ้าเจอ สี่แยกหลังวัดเขาอิติ ตรงไปอีกหน่อย จาก จากตลาดไดโนเสาร์มาถึงจุดนี้ครับก็น่าจะประมาณสามกิโลครับ โดยประมาณนะครับ ที่ดิน ที่ดินตรงนี้ความลึกไปจะ เกือบถึง ชายเขาเลยครับ อาจจะมองไม่เห็นที่ดินนะครับเพราะว่า เอ่อเราไม่ได้ไถป่าออกเลยครับเพราะว่าเรา ขอขายตามสภาพนี้เลยนะครับ ตำแหน่งที่ดินจะอยู่ประมาณ ประมาณจุดนี้ครับ หน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรครับ จัดสรรทำกำไรได้แน่นอนครับ แปลงนี้ แล้วเราขายถูกครับตรงนี้ ตามเช็คราคาแล้วมั่นใจว่าถูกกว่าคนอื่นครับ เพราะว่าเลยเราไปอีกประมาณ เข้าไปอีกประมาณครึ่งกิโลครับ น่าจะประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เมตรครับก็มีอีกแปลงหนึ่งที่เขาขายก็ขายอยู่ไร่ละหกล้าน ที่ดินโซนนี้แพงนะครับ แล้วก็มีโครงการใหญ่ๆโครงการที่เขาทำขายให้ฝรั่งอยู่หลายโครงการครับเลยเข้าไปประมาณอีกครึ่งกิโลครับ ส่วน ใกล้ๆเรามีโครงการนะครับ จะมีโครงการ ซัมเมอร์แลนด์นะครับอยู่ประมาณ ต้น ที่มีดอกไม้ขาวๆนะครับ จะเป็นโครงการซัมเมอร์แลนด์ แล้วก็โครงการ S Living ส่วนฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกัน มีบ้านคนแล้วครับ ไม่เปลี่ยวครับ เป็นถนนลาดยางครับ แล้วก็ ซอยเข้าไปทางนี้ จะเป็นทางไป มูลนิธิอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ครับ ที่ดินมีขนาด เก้า ไร่นะครับ เก้า ไร่ กับอีกนิดนิดหน่อยครับ เราคิดราคาแค่ เก้า ไร่ครับ มันมีเศษนิดหน่อย สวยครับตอนนี้ ด้านหลังจะเป็นภูเขาครับ เดี๋ยว พาไปดูตรงนี้ต้นไม้บังเดี๋ยวผมพาไปดูอีกที ด้านหลังจะเป็นแนวภูเขานะครับ วิวสวยครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยครับ ไร่ละสองล้านหก มีเก้าไร่ครับ ที่ดินหัวหินไร่ละสองล้านหก วิวภูเขานะครับ บริเวณรอบๆนะครับ ติดถนนลาดยางครับ ถนนจะเป็นถนนที่วิ่งไปสวนน้ำแบล็กเมลเทนนะครับ แถวแถวที่ดินมีบ้านคนมีโครงการบ้านจัดสรรนะครับ ที่ดินเหมาะสำหรับซื้อไปจัดสรรนะครับ ตรงนี้หรือเก็งกำไรนะครับ เส้นทางไปฝั่งนี้จะเป็น ทางไปสวนน้ำแบล็กเมลเทนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเข้าหัวหิน ที่ดิน อยู่ห่างจากตลาดไดโนเสาร์ประมาณสามกิโลครับ ก่อนถึงที่ดินจะมีโครงการบ้านจัดสรรนะครับ เป็นโครงการซัมเมอร์แลนด์นะครับ กับโครงการ เอส Living นะครับ โซนนี้ใช้น้ำประปาปานนะครับ